ไม่ไรก็เดี๋ยวไว้ค่อยไอแซมไม่เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้พี่พาไปเจอมันได้มึงเล่นแม่งเลยเล่นอะไรเขาเลยฮะเล่นอะไรเล่นมาคอสกับมันสักเกมวัดสติปัญญากันหน่อยใช่ไอคิวใครสูงกว่ากันถูกเดี๋ยวพรุ่งนี้กูจัดเดี๋ยวกูจัดแรปแบทเทิลมึงกับมันเลยแค่นั้นอ่ะมึงเตรียมดิสแม่งเลยแปดบาทมึงทำมาทำไปเลยว่าแล้วมึงทำอะไรแซม ฮะพี่รอไปช่วยพี่ซันหลอมหลอมอะไรไม่รู้เด็กอะไรที่รักอะที่รักอะที่รักเพื่อนที่รักเพื่อนเพื่อนอยู่ไหนอะแซมมันคิดถึงเลยดิแซมอยากคุยดิไม่แซมจ่างินแกงอะแซมมันทำตัวเองอะสมน้ำหน้าทำไมอะมันทำอะไรอะไหนเล่าให้ฟังกดิก็คือแซมคุยอยู่กับที่รักใช่ไหมแล้วแซมก็ไปกับคนอื่นแล้วที่รักะแซมเานี่ยแซมมพูดก่อนแซมพูดก่อนมันไม่จริงคือแซมมันบอกเหตุการณ์ให้ฟังว่า แซมบอกว่ามันไม่ได้ทําแล้วเหตุการณ์ที่เขาพูดก็จริงไม่แต่มันคุยกับเขามันบอกว่าไม่ได้ทํานะไม่ได้ทําแต่ว่าพี่แซมที่ถิ่นเจอวันแรกที่ถิ่นเข้ามาใช่ไหมแล้วเหม่ยเขาเดี๋ยวรับดูแบบไม่เอาแล้วพอเจอแล้วยังไงต่อคะถิ่นไม่ก็เจอกันอยู่กับพี่ที่รักไงตอนนี้ถิ่นบินเข้ามาวันแรกนึกว่าบินเข้ามาวันแรกแล้วแซมแบบไปจักระจี้ไม่ใช่ไม่ใช่แต่แซมก็คงแบบไม่ได้อะไรกับที่รักแล้วมั้งต้องถามเขาดีกว่าครับจริงผมว่า แซมบอกว่า<อ>แซมจะเปลี่ยนให้เขาแล้วแตมก็ทําเหมือนเดิมอ่ะเป็นใครๆเขาจะไปให้อภัยที่รักบอกว่าที่รักเขาอยากคบกับคนที่ทําแบบให้เขาสบายใจไม่ใช่แบบว่าคบแล้วแบบมาแบบหาอะไรแบบใส่หัวให้เขาคิดอ่ะ เมื่อไรพี่เฉินจะเมาเนะี่ยตอนนี้มาใครอไหนมาแล้วน่าจะอยูอันพี่ไหนมาแล้วมาแล้วอ่ะแซมมันบอกว่าแซมไม่ได้ทำจริงๆก็มาคุยกับเขามันบอกว่ามันไม่ได้ทำมันบอกว่าอยู่ดีเขาก็ทิ้งผมไปไปมีคนไปม,มีคนอื่น ใช่เหรอไม่ใช่ไม่ใช่คือผมว่าพูดว่าผมผมแหละผมก็ผิดด้วยส่วนหนึ่งไม่จริงมันไม่เชื่อส่วนหนึ่งอะพี่ไม่เชื่อพี่ไม่เชื่ออ่านนะพี่พี่ยังบอกผมเลยว่าผมมันเด็กเที่ยมผมก็เที่ยมแหละไม่จริงพี่ไม่เชื่อพี่เชื่อพี่ไม่เชื่อพี่ไม่เชื่อพี่อยู่แลนเหลืองเออแลนเขียว เอ็งพูดพูดความจริงเผื่อแฟนไม่ต้องไปแบบว่าเราเป็นผู้ชายต้องออกรับอะไรตลอดหรอกอ๋อโอเคจะนี่ไปเลยครับได้ครับมาเดี๋ยวโทรมาแล้วกันทีเดียวได้ครับไอแพัคกินครับอยู่ใครอ่ะทันได้ไหมน้องต๋องเร็วครับสวัสดีครับใครอ่ะอ๋อเป็นได้เลยครับเรี่ยนได้แล้วครับอที่สบะ เดี๋ยวเราจะพาไปโอนให้พี่ที่กุญแจแดงได้ไหมบอกเขาได้ไหมไปที่กุญแจแดงได้ไหมเดี๋ยวเราต้องกลับไปกุญแจแดงกันพรุ่งนี้ได้ไหมโอนพรุ่งนี้ไหมโอนพรุ่งนี้ไหมโอนพรุ่งนี้ได้ไหมไม่ใช่หมายถึงไอ้เพนได้ครับได้ครับพี่อ๋อโอนพรุ่งนี้โอเคแล้วเขาเป็นไรแล้วเราไม่ไปคุยเรื่องแซมกันอยู่อะไรเขาหรอวันนี้เป็นไงบ้างก็ไม่ได้เป็นไงเขาก็เก็บเงินแก๊งแล้วก็ รวมรวมของรวมอะไรเดี๋ยวต้องแยกแจกใหม่ไงเพราะว่ามันต้องเจอคาเมลอนวันนี้เป็นยังไงบ้างวันไหนอ่ะวันอาทิตย์ครับเป็นพี่ไงครับวันอาทิตย์ใช่เจอกันวันอาทิตย์เพราะว่าวันพรุ่งนี้พวกเขาไม่บ้างไงพรุ่งนี้เขามาดึกเลยนะเราอะไรจกปูนเหรอลองจี้มาดึกแล้วพี่ครับพี่เขาไปลบก่อนอ๋อโอเคได้เดี๋ยวเขามาทักหากำลังขับไฟเดย์กันอยู่อะไรพี่ไม่เขาคุยเรื่องแซมมาอยู่ครับใครเอ้ยมาฟังหนิมาฟังไอ้แซมแซมมาแซม สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับได้เป็นไงเนี่ยเอาเร็วเริ่มมานเป็นไงเอานั่งๆเลยนั่งเลยโอ้โหยาวเลยทำแล้วทำแล้วไม่มันไม่มีอะไรเยอะพี่คือมันจบแล้วทุกอย่างพี่ไม่เชื่อมเเคี้ยยวลพูดความจริงพูดความจริงอยีกว่าก็พูดไปแล้วมันเรียกพูดกับพี่อ่ะมันเยกพูดกับพี่อ่ะไปเลยครับถ้าเองไม่ผิดก็คือถ้าเองไม่ผิดก็คือไม่ผิดเองก็พูดออกไปแค่นั้นแหละแต่ไม่ต้องไปแบบเอออย่าแบบบอกรับหรอกแ้วเราก็กวาดหนิ่ง ก็คือเขาไม่นอกใจเองไม่เขาไม่ได้ผมเขาไม่ได้นอกใจผมไม่คิดใครเ้อที่เรากินแล้วแล้วสทีแล้วแล้วแล้วไงมันมันผิดที่ผมเองพี่ไม่เชื่อโถ่กูเลยผมจะพูดยังไงพี่เชื่อวะเออเอาพูดพูดเหมือนที่คุยกับพี่อะน้องผมไม่เคยคุยไม่เองอยู่ต่อหน้าเพื่อนเขาให่แกไปพูดอีกยากอีอันนี้พูดถึงใครเอ่ยขอขอให้ไหนได้ไหมโอเคสก็ได้ ก็ผิดคนไงได้แต่พูดถึงที่รักหรือครับคุยถึคุยถึงที่รักก็อยู่นี่ค่ะทำไมพี่ให้ผมพูดว่าอะไรไม่อกี้มึงคุยกับพี่อ่ะผมคุยกับพี่ว่าอะไรอ่ะผมจำไม่ได้แล้วก็มึงบอกว่าเขานอกใจมึงแต่มึงไม่มึงไม่ได้ทำอะไรเลยดีเขาก็ต้องใจมึงออกไปไม่ใช่หนึ่งขี้พี่กันำะังจะทำให้ผมแบบว่าผิดมากกว่าเดิมไปอีกนะเอฟฟังเอฟฟังเอาเลยเอาดีไม่ใช่คือผมมาแหละพี่เนี่ยแล้วตัวเองน่ะเพื่อเตงว่านอกใจน้องเขาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยดูดิ สงสารน้องมันไม่ละคืออย่างงี้มันก็ไม่ถูกไม่้องนี้ไอุ่ะแล้วนิมเกิดอะไรขึ้นนะครับไหนแซมเล่าสิอะไหนฟังฟังฟังของสาวๆก่อนนะสาวๆที่เพื่อนเพื่อนมาปรึกษาคือไงเธอเธอว่าไงบ้างเธอรับอะไรมาบ้างไม่รู้เรื่องเลยเอ้าหลับไปนี่รักหลับเหรอไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ที่รักครับพี่เขาชื่อพะโล อ๋อแต่ว่าเป็นที่รักของพี่ไงครับใช่ให้มันรู้ซะบ้างนะแซมไม่เสื่อมนะแซมอะไมวันนี้เขานหวานเลยอีกคือเราพูดไม่ต้องเสียอมนะแซมนะฮะใครพูดคือเราเมพูดแค่ความเมติวความไมโอ้โหพี่ไม่ต้องตีอะไรบางทีอ่ะคือนี่จะบอกว่าตอนแรกอ่ะตอนที่แซมคุยกับที่รักอ่ะที่รักก็มีแค่แซมคนเดียวนะคือไม่ได้มีใครไม่มีคนคุยเพิ่มหรืออะไรเลยทั้งนั้นจนกระทั่งแซมนั่นแหละที่เป็นคนอะไปแอบคุยกับคนอื่น แล้วก็พาผู้หญิงคนนั้นน่ะไปไหนมาไหนด้วยในช่วงเวลาที่ท่รักไม่อยู่ใช่แซมะเป็นคนถามที่รักว่าที่รักจะมาตอนไหนที่รักบอกว่ามาตอนค่ากลางวันแซมมีคนอื่นไม่จริงกับตัวเองแตมมาคุยกับเขาแต่บอกว่าใช่อันนี้เดี๋ยวก่อนยังไม่จบแค่นั้นอายังไม่จบอีกเหรอแล้วทีนี้เขาก็ไปคุยกับผู้หญิงแล้วผู้หญิงอ่ะเขาก็คุยกันน่ะคือผู้หญิงคุยกันแล้วอ่ะ เขาก็คุยกันว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วแซมก็เข้ามาคุยด้วยแซมก็ยอมรับทุกอย่างไม่จริงอ่ะเขาไม่เชื่อไม่คือมันคือตอนนั้นอ่ะคือตอนนั้นอ่ะมันมันที่ผมจะพูดคือผมจะพูดว่าคือตอนนั้นอ่ะใช่คุยกับที่รักอยู่แต่คือสถานะของผมตอนนั้นมันคือแค่คนคุยด้วยแต่จริงแล้วว่า ก็เกว่าเป็นแล้วอะเป็นแค่เออถึงจะเป็นแค่คนคุยก็ต้องคุยคนเดียวอะเราเป็นคนเข้าหาเขาไม่ใช่เขาเข้าหาเราไม่ใช่หรอก็รู้ว่าจะคุยกันกี่คนก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดคิดอย่างนั้นก็คือเราไม่ได้จริงจังกับกับเขาไม่ใช่คือพดิพูดในมุมมึงอะที่มึงคุยกับพี่อ่ะพูดเลยพูดเลยไม่เคยคุยกันเลยเราไม่เคยคุยกันเลยไอ้แซมเดี๋ยวเวพูดไปพูดไปพี่ไอ้แซม มึงต้องพูดเอาเว้ยเพื่อเขาได้เข้าใจมึงแม้เขาก็มองมึงว่ามึงทำไม่ถูกอย่างนี้จบละไอซามพูดไปพูดไปโบไอซามพี่ไอซามมาแรงไปนายมันไม่แรงคือมึงก็แค่พูดในส่วนที่มึงรู้สึกแค่นั้นแหละเออแค่พูดตรงๆแบบที่มึงคุยกับกูแค่นั้นแหละเพื่อเขาได้รู้เว้ย ยัง <oires> ไม่ได้พูดเลยเร็วๆๆๆๆไม่แต่แต่เขาก็แค่เขาก็แค่เป็นคนคุยกันไม่ใช่หรอไม่ได้คบกัน <S <s ใช่แต่ว่าในในในมุมของเราไงคือที่รักมันก็จริงจังไงแล้วแบบพอมันรู้ในมุมของแซมว่ามันเป็นแค่คนคุยมันก็อารมณ์เหมือนแซม <S <s แบบบอกว่าเป็นคนคุยแล้วแซมจะคุยกี่คนก็ได้แต่ถ้าเกิดวันนึงอะมันคบกันขึ้นมาจริงๆแล้วถ้าเกิดอยู่ๆแบบมาขอแฟนเพิ่มอย่างเงี้ยไม่ใช่คือแบบว่าอย่างนี้ป่าวคือหมายถึงว่าแซม มึงไม่ต้องพูดสิแต่จันเดียกันเงียบๆเอออได้ปอะมาณเงี้ยจันเดียกแรงอีกทำมึงเห็นก็ได้หรอคยอไอ้ไม่คือเมื่อก่อนอ่ะเมื่อก่อนเขาเคยร้ายร้ายแต่ว่าตอนนี้ไม่แล้วมึงยังไม่ลองเอีกใช่ปะไม่มึงยี่ร้อยร้ายยังไงนะขอยีื่อร้ายร้ายแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่แล้วโอเคแต่แต่พูดจริงนะห้ามขอโทษเลยใช่ไหมจะบ้าไงฮะพูดไปเคยลองแล้วเคยลองแล้วแต่ว่ามันไม่มีความสุขก็เลยไม่ี้ผเลี้ยวให้ผมพูดเลี้ยวพูดไปพูดไปอะชิ๊ ไม่ไม่แต่ตอนนั้นมึงโดนด่ายับเลยไม่ใช่เหรอพูดไปเฮี้ยงนี่นะก็ง่ายๆเลยคือว่าแซมอยากผลาแต่ทำไมไม่มีใครเข้าใจแซมเปล่าเหียย่อเหี้ยไม่แที่มึงพูดอต่ตอนนั้นพูดว่าอะไรมึงบอกว่าเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะลงเอยกับมึงหรือเปล่าเขาจะเลือกมึงหรือเปล่าเลิกไหมเลิกไหมเอาพี่ย่อยวะไม่พี่ไม่เชื่อที่มึงกับพูดพี่ไม่ใช่อย่างนี้ลากที่พูดมันคืออะไรอะ ไอ้แทนพูดไปทีที่คุยไปอีกรอบหนึ่งอมีหรอพูดไปพูดไปที่มึงรู้ตั้งแตู้เลยมันไป็นเพื่อเขาได้รู้เว้ยพูดไปทพูดไปไม่ผมพูดว่าอะไรวะผมลืมไปแล้วไอ้แทนยิ่งแต่เห็นเข้าใจนะแต่เห็นเข้าใจพี่แซมนะทำไมอะเห็นเข้าใจอะไม่มันก็มันมันแบบว่าไม่รู้สิบางทีมันเป็นสถานะที่เขาย้ำว่าเป็นคนคุยอะเข้าใจไหม แต่มันเป็นคนคุยที่กําลังจะเปลี่ยนสถานะจากคนคุยเป็นแฟนนะเว้ยไม่เหมือนคนที่แบบว่ากําลังจะเป็นแฟนกันมันมันโดนทาอย่างนั้นมันมันถูกไม่แต่แต่บอกว่าก็เป็นแค่คนคุยกันธรรมดาก็คือยังไม่รู้ว่าจะลงเอ่ยกันหรือเปล่าแล้วจะไปก็ได้หรือเปล่าไม่เลยพี่เข้าใจป่ะว่าตอนนั้นผมยังไม่รู้ตัวเองด้วยซ้ำว่าผมอยู่จุดไหนผมควรเห็นป่ะเพราะว่าเขาเคยบอกผมว่าอย่าไม่ต้องมาขอเขาเป็นแฟนนะจงเขาจะพร้อมผมก็เลยไม่รู้ว่าตอนไหนเขาพร้อมไปแล้วถ้าเกิดสมมติเล่นๆนะแล้วถ้าแต้มมันเทนัิตใจไปตอนคุยแล้วอะแล้วถึงเเเเววลาาาาาไบออก่่ม ล้วท้ายแล้วใครเจ็บนั่นเด้อเกราว่าเทไปทางใจแล้วแต่เขาไม่เอาอ็ที่ตอนที่เขาบอกว่าแล้วตอนนี้เขาแบบบอกว่าไม่เอาคือตอนนั้นมันก็เกิดเรื่องเรื่องแบบนี้ขึ้นมาแล้วไงเพราะถ้าเกิดว่าเป็นโลโลก็ไม่เอาเหมือนกันนะ ไม่ให้คุยกัคือก่อนไงเอาแบบพูดไปก่อนก่อนที่จะคุยเขาไม่รู้แต่แซมเอาชัวร์ตอนแรกเลยอ่ะก่อนที่จะคุยกับเขาอ่ะเขาบอกว่าไม่ต้องมาขอเขาเป็นแฟนนะจนกว่าเขาจะพร้อมผมเลยไม่รู้ว่าผมควรจะขอเขาตอนไหนผมอยู่อยู่ยืนอยู่ในจุดไหนตอนนั้นอ่ะแต่พอเอาจริงถ้าเกิดเป็นเขาเขาเขาจะเจอคํานี้แบบแซมเขาเขาไอ้นี่นะเขาก็คิดแบบแซมนะอ๋ออันนี้คือที่รักพูดตั้งแต่แรกหรอใช่ครับพูดก่อนที่จะคุยกันโอ้โหเราเจอก็แต่อันนี้ฉันไม่รู้อ่ะถ้าถ้าเกิดว่าเขาพูดอย่างนั้นมาตั้งแต่แรกแล้วก็เออก็ไม่ผิดหรอก ผมเลยเวลาอยู่กับเขาตลอดผมก็จะนึกคำนี้ขึ้นมาตลอดผมจะไม่ขอเขาเป็นแฟนเพราะผมไม่รู้ว่าเขาพร้อมเมื่อไหร่โอเคใช่วันนั้นที่ถิ่นเจอคุยสองสามสี่คนห้าวันนั้นถิ่นเจอพี่แซมเจอ่ะแล้วก็พูดว่าแบบเป็นคนคุยอะไรอย่างเงี้ยเออไม่คือโลโลไม่รู้ไงว่าที่รักไปพูดแบบนี้ก็เลยขึ้นแทนที่รักขอโทษทีไม่เป็นไรพี่มันไม่มีใครรู้หรอกว่าไงมันก็ต่างที่ผมรู้เลยแทนที่แค่นั้น ก็เกิดมาเขาก็เรียกอยู่แล้วเด็กขี้อ่ะเพราะว่าเราฟังแต่แบบในมุมของที่รักเน่อ่ะฮะก็เลยแต่เราไม่เคยนั่งคุยกับแซมแซมก็ไม่เคยบอกหรือว่าว่ามันเป็นยังไงแล้วแซมมันก็รับผิดคนเดียวเห็น่ะที่ที่รักเขาบอกอะคือที่รักบอกว่าแซมอะไปแอบคุยกับคนอื่นแล้วที่รักก็แบบบอกว่าไม่โอเคเนี่ยแล้วเลนก็ไปว่าน้องมันน้องก็มาคุยเขามันก็ร้องไห้ไงเออแบบเนี่ยผมก็ทำยามที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยไอ้จามบอกผมว่ามันอ่ะ ไม่อยากอธิบายให้คนอื่นรู้เพราะถ้าอธิบายปุ๊บมันก็ดูผู้หญิงเขาก็เสียหายมันก็แบบมันแก้ตัวมันยอมใช่ครับมันจะดูแบบแก้ตัวมันบอกอย่างนี้ครับเห็นปล่าถ้าผิดนะถ้ามันผิดหรือเข้าใจผิดอะไรหรืออะไรเนี่ยมอผมเดียวเถอะตามบอกผมอยู่เห็นเวล่าแล้วเขาลุงถามไงว่าทำไมที่รักถึงแบบเออถึงจากกับมันง่ายจังอะไรอย่างเงี้ยน่าจะแบบเพราะเรื่องแบบผู้หญิงเข้ามาด้วยและมังเลยแบบทําให้ตัดสินใจง่ายขึ้นแต่แบบเรื่องที่แบบ ไม่ให้ขอเป็นแฟนนะอันนี้เราไม่รู้ว่าคือที่รักอาจจะลืมคําพูดนั้นไปเปล่าไม่ถิ่นมองว่าเจ้ที่รักเป็นคนที่แบบว่าอยากอยู่แบบอยากไปเรื่อยๆแต่แบบคนต่างไม่มีใครอะไรอย่างเงี้ย<น>แต่ถิ่นมองว่าสุดท้ายแล้วคนเรามันก็ต้องมีใครสักคนหนึง่งเลือกสถานะมากกว่าเดรูดีถูกครับทุกคนทุกคนต้องการความชัดเจนใช,นใช่แต่ตัวเจ้เขาอยากอยากได้คนที่แบบว่า ทำงานด้วยอยู่ด้วยคุยด้วยแต่ไม่ให้สถานยังแบบยังไม่อยากได้สถานะก็แบบไม่อยากให้มีใครอะไรอย่างเงี้ยแบบนั้นทนก็จริงจริงทามันก็อยากรอแหละครับแต่ทุกอย่างไม่รู้ว่ามันรอไงอะไรไไม่รู้จุดจบไงถ้ามันรอตอนนี้ไม่สมุกจตอนนี้จบอะแล้วสรุปไม่ได้เป็นแฟนอยู่ดีไม่ชัดเจนอยู่ดีอยกมาแล้วแบแต่ไม่เจบแล้วตัวเองแล้วตัวเองเจ็บดีตัวเองโอเคเปล่าใช่จะคุยกันไปเรื่อยๆร่อเห็นไหมไอ้ทางบอกเคยบอกอยู่ครับ เวลาที่รอไม่เคยเสียเวลาหรอกเพราะมันยอมได้เพื่อที่คนที่มันรอแบคุ้มรอไหมใช่แต่มันยอมมันยอมรอได้นะแต่แค่ตอนนี้มันแค่พักเหมือนพักการรอไปก่อนได้ใชเห็นเวลาตรงตานมันไม่ได้ล่ะเด็กพูดไปนั้นน้องก็ร้อง่าไงจริงจรงถ้าที่จะรออยู่ก็ไม่ต้องรอหรอกมาเนี่ยถ้าให้พูดตรงๆเลยก็คือแบบ ที่รักเขาก็มีคนคุยใหม่แล้วว่าแซมจะได้แบบไม่ต้องมานั่งเสียใจที่หลับไม่เด้งพูดอย่างนี้ตอนหน้าน้องอะไม่เราเจ๊เจม่ก็พูดตรงๆเลยไงแซมจะได้ตัดใจไงแต่เจ๊เขาก็แบนี้จะตัดใจคนหนึ่งยากมากเลยนะไอ้แซมเราไ่าด้วยแล้วเจ๊เจงเนี่ยอย่าพูดย่างเี้เจ๊ทีละเขาเป็นคนแบบว่าเขาไม่ชอบเรื่องแบบว่าทําให้เขาไม่สบายใจอย่างเช่นแบบแบบมีคนอื่นมีคนคุยคนอื่นใช่ไหมถ้าคนเนี้ยทำปุ๊บก็ไม่เอาอีกเลย ไม่แต่เขาก็คือเขาก็ลืมครับพูดเขาตอนแรกไปไงถูกปะแล่ะเขาจะลืมไปไงแต่ก็ไม่แน่หรอกอนาคตอาจจะแบบวนกลับมาเจอแต่ไม่ควรพูดอย่างนี้ไอ้แซมไต่อหน้าน้องไอ้แซมไอ้แซมไม่อยากลืมนะแต่บอกผมว่ายิ่งลืมกับยิ่งจำเองไม่ทันแล้วแล้วพูดอย่างนี้น้องมันได้ยินไปแล้วด้วยความจริงความจริงเฮีย่ราพูดมาแจ้งไอ้แซมไอ้แามเคยคุยกับเพื่อนมันเงียบไปแล้วนะใช่เันเคยคุยๆแล้วเตัวเองแล้วไปพูดต่อหน้าน้องมัน มันบอกพูว่าเมื่อไหร่จะลืมได้สักทีวะขอโทษกับความรักที่มันทุ่มเทขนาดนี้ตัวเองเนี่ยมันเงียบเลยแซมไม่ไหลเลอใชายเรียบร้อยเลยตัวเองพูดถูกไปพูดอย่างนี้ดูพี่เสมอเลยน้องแซมนี่มันเศร้าหรือมันหลับเนี่ยยังอยู่อ๋อแค่แค่คิดอยู่มึงเนี่ยฟันนี้มึงยิ้มได้อะไเี้ยทุกทีอ่รอยยิ้มของมึงแม่งโคตรเศร้าเลยทำไมเขาต้องลงรูปแบบนี้ด้วยอะพี่โลเนี่ยไม่รู้เหมือนกันวะ แต่ไม่รู้ว่าเท่าไหนก็พูดไปแล้วอ่ะคือถ้าเกิดแซมแบบโมบอ่อนได้ก็โมไปเลยโหเดงพูดเหมือนง่ายก็รู้ว่ามันพูดไม่ง่ายแต่บางทีเราเราก็ต้องพูดตรงๆให้เขาได้รู้ไงเขาจะได้แบบไม่ต้องคิดไปเองไงแต่แบบเรื่องทําใจได้หรือไม่ได้ตัวเองความจริงมันเจ็บปวดนะวยฟังอยู่อฟังอยู่บางความจริงมันเ่ไบ้วดนะแซมแซมอาจจะยัดูแลที่รักมากๆกันนะมันเลยมพี่พี่อะฟังยังมีชาชีพู เฮ้ยอะไรวามดีมันเจ็บ,บปวดด้วยนะเรื่จริงจริงบางคนยอมแบบยอมฟังคำโกหกดีกว่านะเพราะถ้าโกหกแล้วม,มีความสุขอ่ะมันยอมโดนโกหกดีกว่า <ใช S 1> ยอมโดนหลอกดีกว่าครับแล้วเจ๊พูดอย่างน,นี้น้องเขายิ้มไม่ค่อยโอเคอยู่ถึงซ่ามันจะรู้ก็เหอะว่าโดนหลอกมันก็ยอมโดนหลอกเพื่อให้ได้ความอันนี้อันนี้พวกพี่บิว่า ไม่นี่พูดจริงพูดจริงเราคุยเพราะพี่ไงคุยเองครับคุยเองมามามาคุยพวกผมไงว่าเออเนมันมันแบบว่าเนี่ยเออแก๊งผู้หญิงก็มองมันว่าเป็นเป็นแบบนั้นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยตลอดทั้งที่แบบเขายังไม่ไม่ฟังผมเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่พี่ผมยอมผมยอมโดนแบบนั้นนะถ้าทําให้เขาแบบว่าโอเคเชียหล่อเชียไม่ไม่ได้หล่อพี่ไม่ร้อนั่เออไม่เป็นไรเฮียไม่คิดมากเดี๋ยววะเร็วพี่หน่อยวิ มันจะเป็นยังไงต่อไปอะม่าร้องเว้ยเด็กใ,ให้ที่รักให้โอกาสมันหน่อยดิโอ้พี่ถ้าไม่รู้ว่าแซมต้องทํามันต้องทํายังไงอะการการที่แบบเราจะแบบทําให้คนคนนึงกลับมานี่ก็ไม่เคยทําเลยไม่รู้ไงเลยให้คขาปรึกษาะไรไม่ได้นนไม่หรอกพี่ที่ผมคิดอะผมว่ามันยากแล้วเว้ยเพราะว่าเพราะว่าก็เขาก็มีคนคุยใหม่แล้วอะสองรอบแล้วนะพี่ ชื่ออะไรเปลงชื่ออะไรคนคุยได้ชื่ออะไรหปนชื่อแม่งเลยชื่ออะไรเดใจเย็นชื่ออะไรยังไงชื่ออะไรเขาไม่รู้เรื่องชืไ่อู้ไรื่อรพูดไปเลยชื่ออะไรเร็วเดี๋ยวอยากโกหกชื่ออะไรเร็วว่ามาคนขายรถจัวแล้วหกแสนสองเร็วๆอยากโกหกเลยเร็วๆชื่ออะไรว่ามาถามแซมเองล้วกันอยู่ที่แซมแต่ว่าจะบอกหรือไม่บอกผมไม่รู้ผมไม่รู้จักชื่อพี่พี่ไม่เชื่อจริงๆผมไม่รู้จักชื่อกูไม่เชื่อ ก็ผมไม่รู้ชอาผมรู้ชื่อนะพี่ไม่ดูดิดูพีู่ชื่อดูดิมันปกป้องเพื่ออะไรวะไอ้แซมมันแบบว่าไม่อยากให้พวกผมไปทําร้ายคนที่แบบว่าไม่ใช่มึงจะปกป้องมาทําไมวะไม่ดูก็ผมไม่รู้ชื่อสวัดีวะเยี่ยไม่เข้าใจมึงวะผมอยากรู้ชื่อเหมนกันเนี่ยบอกผมทีวะผมอยากรู้ชื่อเหมือนกันมือโก้ทำไมวะผมก็อยากรู้ชื่อเหมือนกันบอกผมดีวะปกป้องเขาทำไมวะไม่ได้ปกป้องผมไม่รู้ชื่อพี่ชื่ออะไรแ๊มพูดแบบปกป้องไม่รู้ชื่ ผมไม่รู้จักมันผมไม่รู้จักมันแต่เขาเขาลงรูปคู่พูดมาเพื่อมาชื่ออะไรไม่ผมไม่รู้จักชื่อผมแต่ผมเห็นเขาลงรูปเชื่ออะไรชื่ออะไรพูดเอเดี๋ดีชื่ออะไรก็ไม่รู้จักชื่อกูไม่เชื่อทำไมเกี่ยวที่รักมึงต้องบอกพ่อตลอดเออเออชื่ออะไรเร็วๆเอาชื่อมาพี่ผมไม่รู้จักชื่อครับพี่ไอซมพูดเถอะพี่ขอให้พูดอีกทีนึงพูดเถอะคุณาโลโรผมก็อยากรู้เหมือนกัน เออสรุปว่าตกมาอยู่ที่พโลเฉยเมื่อกี้พโลก็กลายเป็นคนผิดไปแล้วคนนึงเอาเร็วเจ๊ว่ามาชื่ออะไรกถินชื่อกถินเหรอชื่อกินเหรอไม่ใช่กีินเจ้หนูอ๋อกฐินกฐินเอาไงดีไม่รู้เอาเร็วชื่ออะไรอะไรว่ามาแต่เราจะไปทําอะไรเขาไม่ไม่ทําอะไรอยากรู้ก็อย่างน้อยเออแซมได้รู้ว่าเออคู่แข่งของมันคือใครคนมาแย่งความรักมันคือใครใช่ คนแรกก็คือกอจิตแต่เขาเลิกคุยกันไปแล้วแล้วแต่คนที่เขาคุยอยู่อะจำจำชื่อไม่ได้แต่อยู่แก๊งอะไรวะแก๊งอะไรวะแก๊งอะไรวะตามหาแม่งดีองีไม่ใช่เดคุหาก่อนไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวคดูรายชื่อให้พี่กุสดได้โบเลยสรุปสรุปชื่อแก๊งอะไรวะใช่ไหมใช่แก๊งอะไรวะไม่ใช่เด็กเนี้ยเร็วชื่ออะไร จำชื่อแกงไม่ได้เดี๋ยวเหลวป้องเอ่อไอ้ลูกจะเอชื่อเขาชื่ออะไรอัพอัอเขาชื่ออะไรชื่อชื่อแกงอะไรอ่ะไม่เชื่อไงไซยาไนชาร์ลี่ค่ะชาร์ลี่ชื่อชาร์ลี่เหรอเอาไปแดกไหมทำไมชื่อมันหวานจังวะเออน้องอยากกินเหรอ ไม่ใช่จ้าจะป้อนหรออยากกินเชอร์รี่หรออยากกินพี่หน้าเปล่าไม่ผมอ่านคำคมในทัดเลยพอดีอ๋อโอเคจะใครแยกกูซ่อมไฟกูจะฆ่าแม่งรอบเนี้ยต้องไม่ทันสักทีเราศพชื่ออะไรเขารู้ตัวเองรู้เะไรเราชื่อมาเร็วๆน้ามาไปไหนโทมัสใช่ป่าะวะ ใช่ใช่ชื่อโทมัสไหมโทมัสนามสกุลใช่ปะวะไม่ใช่จำจำชื่อไม่ได้ว่ะชื่อชื่ออะไรโถโถเนี่ยแหละใช่ใช่ไหมโทนี่อ่ออย่าบอกเราชื่อไอโทนี่โทนี่เปล่าพี่นี่สรุปพี่ที่พี่เหรอเนี่ยพี่อเทวดาไอ้โทนี่เนี่ยถามน้องแบบนี้วะไอ้โทนี่มาทำอะไรกินทำไมวะคืนนั้นพี่จะเมานี่คือผมที่เจ็บเจ็บที่สุดเลยนะเว้ยคือการไม่เป็นไรไม่เป็นไรใช่ไหมโทนี่ไม่เป็นไรใช่ไหมเด้อไม่เป็นไรเฉย ขอบคุณมากบังชายเป็นไรถ้าเป็นโทนี่ก็ไม่เป็นไรช่างมันเถอะพี่เข้าใจผมตั้งนาสรุปพี่เอาไปกินอะไรไม่ใช่าไ่ใช่ไม่ใช่าไอเดียไอเดียไอเดียเราเต็งชื่ออะไรพูดมาเร็วๆจำไม่ได้รู้แต่ว่าโทรถ้าโทรมาที่ชัดเลยนะไอเหี้ยมั่เข้าบลงรูปในยวิดได้ปะไม่ใช่คนนี้ปะเขารู้เต็งรู้ชื่ออย่ามาทำเป็นเงินอยากมาทำเป็นเงินเร็วๆใช่ใช่ใช่แช่นั่นแหละเออไอหม่าม้า มามาเขาไฟเอ็มเน่าไอ้นั่นนะอ๋อครับครับเข้าใจแล้วคำเดียวเลยใช่อะไรไม่เอาชื่อก่อนชื่อโทรมาเดรออยู่ซอาไห์เหรอไม่เอาชื่อก่อนโทรนี้ตามหาตัวดิเอ้ยไหนบอกว่าจะไม่ทําอะไรไงก็ไม่ได้ทําอะไรแต่วอาอย่างน้อยก็ให้แซมมันได้เจอหน้าหน่อยเห็นหน้าตาตัวจริงดีกว่าไม่ผ่านรูปหน่อยเราแซมจะไปขู่อะไรเขาไหมผมทำเลยได้พี่ครับเออก็จริง คำเดียวเลยแซมสัตว์ได้ทำอย่างนี้เดี๋ยวพี่ช่วยดูฟันถูให้มันฮะพี่เอาไปฉายส่องหน้ามันเหะอพี่จะส่องมันให้ตาแตกเลยน้องหง่วงเว้ยตามต้องบอดข้างเนื้อตาเดี๋ยวเข้า<อ>เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้ารอก่อนเอาพี่พ่สูจไปแล้วเว้ยก็ไฟฉายทำตาบอดได้จริงๆแล้วที่เฮียอะไรของมาหน้า เดี๋ยวาำตา,ตาพี่ดิเฮ้ยเฮ้ยตาพี่บอดไปล้วข้างหนึ่งนี่โชคใช่มาโดนผู้หญิงคนก่อนจิ้มตาโธโอเคครับไอ้ทุเรียนมันโหดไอ้ผู้เทีเ่ยวไอ้เขาบอกไม่อยู่ว่ะอ<า>๋อกายเป็นเรื่องดรามา่าเฉยเลยพี่พะโลนกำลังหาเงินซุสกเก็ตบอดนัน่นนะสิ ไม่ไรก็เดี๋ยวไว้ค่อยไอแซมไอเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้พี่พาไปเจอมันได้มึงเล่นแม่งเลยเล่นอะไรเขาเลยฮะเล่นอะไรเล่นมาร์คอสกับมันสักเกมวัดสติปัญญากหน่อยใช่ไอคิวใครสูงกว่ากันถูกเดี๋ยวพรุ่งนี้กูจัดเดี๋ยวกูจัดแรบแบทเทิลมึงกับมันเลยแค่นั้นอ่ะมึงเตรียมดิสแม่งเลยแปดบา์มึงทำมาทำเลยแรบแข่งกันอ่ะเหรอแรบใช่แรบแข่งกันเลย เพื่ออะไรครับแลปเจ้าพีทาวาตัวเลยเหรอใช่ใช่ไอ้แซมมึงไหวแล้ววันนี้บึงเตลเลยแปดบาทเด็กกูเดินไปกูเอาแม่งเลยเพื่ออะไรเพื่ออะไรไม่เพื่ออะไรโก้พีทวิถีหาไอ้แซมต้องเล่นวันต่อไปเลยโอ้กินแล้วที่มันเลยแปดบาทไอแซมเตรียมเนื้อเลยเดี๋ยววันนี้ไปถึงเดี๋ยวทาแม่งเลยวางโพงแล้วเปิดบีดเอาแม่งเลยโธ่พี่ผมเป็นแลปอินนาไม่เปเปล่าะไอ้แซมด่าไปให้ตายแปดบาท แปดบาทเล่นไปเละเอาดิอแซมทำให้กูยืนในแล็ปอิทนาวเลยเอาเลยเอาเลยเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูจัดให้พวกสี่เดี๋ยวกูจัดให้พวกสี่บาทแล้วอีกสี่บาทเป็มอ่ะโหหนูเคยฟังคุณแซมร้องเพลงด้วยตั้งสามเพลงเนี่ยใช่แซมเมื่อก่อนมันทำเพลงเมื่อก่อนแซมทำเพลงครับมันเป็นใต้ดินพี่รู้อยู่ ต้องลงไปร้องใต้ดินเหรอตังนี้ที่ร้องม่แบบมันปลาได้มิ้งอนี่ยมันเคยอยู่มันเคยไม่มีที่อยู่ไปอยู่ใต้ไอ้พวกหนูท่ออะไรเงี้ยมันหนูท่ออยู่ใต้ดินมีพี่เฉิคนเดียวเท่านั้นที่รู้ครับผมใช่งั้นงั้นขอแบบขอฟังได้ไหมให้ให้เฉิรแซมแบบ랩แรปโชว์แข่งกันโอ้โหไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้รอดูแค่นั้นน่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันแน่ไอ้โทมัสอ่ะอันนั้นมันก็ต้องแบบเป็นเป็นเฮ้ยอย่ามาออกตัวได้ปะแซมกับคนอื่นอย่ามาออกตัวให้โทมัััสไไไดด้้้ป่ะมออออกกตวยาาฟงงงเเขรพล เด uh> right> oh, okay! oh, okay! ja. mm ี๋ยวพูนได้ยินแน่แค่นั้นแหละไม่แต่เดี๋ยววันี pues ้เขาต้องไปเข้าป่าแล้วไงเดี๋ยวติดไปก่อนอ๋อไม่เดี๋ยวแต่ว่าพรุ่งนี้หนูจะได้เอาออกเว้นมาเลหนูไม่ต้องพูดไอสแอมอะไรพ่เชินขออ๋อโอเคไม่ีใครอ่ะไม่ขอได้ไหมคนนี้หนนี้ลูกฉยเใช่ป่ะชลูกพเใช่ไหขอได้ไหมไม่ขอได้ไหมเล่นลูกเพื่อนาสีไอสัตว์ทำไมต้องดุไปอ่าหยอกเล่นครับขอครับไม่มีอะไรหรอก เอากดตีนี่วะเด็กันเดี๋ยวเขาต้องไปเข้าป่านะพลทหารตามตัวเขาว่าจากสิบเขาเรียกเขาเรียกตัวแล้วอ่ะอ๋อโอเคใช่เพราะถ้าเกิดไม่ไม่เข้าไปจ่าซ่อมหนักแน่อันีเงินึหได้นะไปไปตัดไปไปเล่นที่ตัดไม้กันหนุ่มนิจูเหมือนกันครับไม่ใช่มึงน้ากันะ่ต้องไปหาเงินือสเก็ตบอร์ดต่อนี่ที่เห็นนะครับ อื้วนี่ไงเด่นหนุเรื่องอะให้ก็หอมแล้วก็หอมคืนเนาะงวนงวนงวนว่ะไปสบามสันดีค่ะครับจุกๆนะเดี๋ยวขอตัวไปหาจ่าก่อนนะต้องตัวเลยนะคะวันนี้เจกันนะคะโอเคค่ะจกันผมไม่อยู่นะพี่เจ้าชูเหมือนเดิมไปแล้วไม่้งพูดไม่ต้องบอรได้หมครับอ้โไม่ได้ค่ะพี่ไปดิชอบพูดพอังไป้ไปซาสเก็ตให้ามาแซม